มาพูดคุยเกี่ยวกับการตายของคุรามะกันดีกว่านะครับว่าการตายของเขานั้นมันไม่จำเป็นจริงหรือเปล่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องนารูโตะทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นการตายนะครับของคุรามะหรือว่าสัตว์หาง9หางนะครับที่อยู่ในตัวของอุซึมากินารูโตะพระเอกของเรื่องของเรานั่นเองนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นติดตามมังงะมาก็คงจะรู้แล้วแหละครับว่าเฮ้ยทางด้านของคุรามะนั้นนะครับได้ตายลงไปแล้วนะครับจากตัวนารูโตะก็รู้สึกจะผ่านมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะกับเหตุการณ์การตายของเขาแต่ว่าวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาพูดถึงประเด็นแหละครับว่าการตายของคุรามะนั้นเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ส่งผลดีอะไรนะครับให้กับการ์ตูนอย่างโบรูโตะเลยหรือนะครับจริงๆแล้วนะครับมันยังมีวิธีอยู่นะที่ทำให้คุรามะนั้นสามารถกลับมาวันนี้ก็เลยจะมาพูดประเด็นนะครับปลีกย่อยไม่ได้เรียกว่าปลีกย่อยหรอกประเด็นทั้งหมดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการตายของคุรามะว่าจริงๆแล้วการตายของเขานั้นมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมหรือในแอป Bilibili ก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยก่อนอื่นเลยขอย้อนความนิดนึงแล้วกันนะครับว่าทำไมการคุรามะถึงตายนะครับก็คุรามะสัตว์หางที่อยู่ในตัวของนารูโตะที่พวกเรานั้นคุ้นเคยกันดีเขานั้นต้องเสียสละชีวิตของตนเองนะครับโดยการสร้างโหมดใหม่ของนารูโตะขึ้นมาก็คือจะเรียกว่าโหมด Baryon Mode โดยการนะครับสร้างพลังงานใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งไอพลังงานนี้ต้องแลกด้วยชีวิตโดยก่อนหน้านี้คุรามะก็โกหกนารูโตะแหละครับว่าหากนารูโตะใช้โหมดนี้นะครับตัวของนารูโตะนั้นจะต้องตายแต่จริงๆแล้วคุรามะนั้นนะครับต้องเป็นฝ่ายที่ตายแทนจากการที่ใช้โหมดนี้ซึ่งแน่นอนนะครับสาเหตุที่ต้องใช้โหมดนี้นะครับเพราะว่าต้องปะทะนะครับกับสุดยอดตัวร้ายนะครับอย่างเจ้าอิชิกิและในท้ายที่สุดนั้นนะครับก็สามารถจัดการไปได้จึงทำให้สถานะของนารูโตะในตอนนี้นะครับไม่มีสัตว์หางอยู่ในตัวแล้วนะครับในตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าโหมดที่นารูโตะนั้นสามารถใช้ได้ดีที่สุดก็เหลือเพียงแค่โหมดเซียนเท่านั้นนะครับไม่สามารถนะครับใช้จักระนะครับของคุรามะได้แล้วในเมื่อคุรามะในตอนนี้นะครับได้หายไปแล้วซึ่งแน่นอนจากที่จั่วไปตั้งแต่หัวคลิปแหละครับว่าการตายของคุรามะนั้นนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับอันนี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยหมายถึงนะครับทั้งบทบาทในเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นนะครับหรือว่านอกเรื่องนะครับก็คือให้คนนั้นอยากจะติดตามการ์ตูนอย่างโบรูโตะเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เสียหายมากๆเลยอย่างแรกเลยนะครับถึงแม้ว่าคุรามะนั้นนะครับจะยอมเสียสละชีวิตของตนเองแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับสุดยอดตัวร้ายนะครับอย่างเจ้าอิชิกิถึงแม้นะครับว่าจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าตระกูลโอซึซึกินั้นนะครับก็ยังคงอยู่ต่อไปนะครับพวกเขาก็ต้องจะเจอนะครับกับคนตระกูลนี้อีกเท่ากับว่าการเสียสละของคุรามะนั้นเป็นการยื้อเวลาหรือซื้อเวลาเพิ่มขึ้นเท่านั้นอีกทั้งนะครับนารูโตะในตอนนี้ที่ก่อนหน้านี้คือสเกลพลังหลุดโลกเก่งสุดๆแล้ว คงไม่มีใครในโลกนี้สามารถต่อกรนะครับนารูโตะได้นะครับกลับกลายเป็นว่านารูโตะที่มี signature สุดๆกับการที่เขานั้นนะครับเป็นผู้แบบเป็นร่างสถิตเนี่ยมีสัตว์หางอยู่ในตัวนะครับสิ่งที่เป็น signature สิ่งที่พวกเรานั้นรู้จักหรือคุ้นเคยกันดีนะครับในตัวของนารูโตะนั้นนะครับก็คือมันหายไปหมดเลยนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้นารูโตะเนี่ยก็ไม่ใช่คนเดิมแล้วที่พวกเราเคยคุ้นเคยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายมันอาจจะทำให้นะครับการ์ตูนอย่างโบรูโตะนั้นจากที่คนนั้นยังมีความสนใจอยากจะดูในตัวของนารูโตะนะครับโผล่มาบ้างออกมาคู่กับคุรามะกลับกลายเป็นว่าในตอนนี้นะครับฐานแฟนคลับเนี่ยน้อยลงไปแบบเยอะเลยนะครับจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายส่วนประเด็นที่ว่าจริงๆแล้วคุรามะเนี่ยมันจำเป็นถึงกับต้องตายขนาดนั้นเลยหรือเปล่ามันไม่มีวิธีหรือทางแก้เลยหรอนะครับตอนที่ว่าคุรามะนั้นก็คือจะให้นารูโตะใช้โหมดนี้เพราะว่าจริงๆแล้วผมเห็นมีคนเคยถามแหละครับว่าจริงๆแล้วมันก็น่าจะใช้วิธีแบบเดียวกับที่มินาโตะผู้เป็นพ่อเนี่ยเคยทำกับนารูโตะนะมินาโตะผู้เป็นพ่อของนารูโตะเนี่ยเคยผนึกคุรามะนะครับไว้ในตัวของนารูโตะครึ่งหนึ่งจึงทำให้ในตอนนั้นนะครับครึ่งหนึ่งของคุรามะก็เลยตายไปนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ในตัวของนารูโตะจริงๆแล้วถ้าหากนะครับทำวิธีนี้อีกครั้งหนึ่งมันก็อาจจะเป็นวิธีแก้ด้วยเช่นกันนะครับโอเคหักครึ่งไปนะครับหรือว่าคุรามะนั้นก็คือไปครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งนั้นนะครับใช้เป็นโหมดไมริออนโหมดโอเคแหละครับพลังอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเท่ากับคุรามะเต็มตัวแต่ก็จะเป็นวิธีนะครับในการไว้ชีวิตหรือว่ารักษาชีวิตของคุรามะเอาไว้แต่ตรงนี้ผมเข้าใจได้นะเพราะอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าการที่จะแบ่งส่วนของคุรามะครึ่งหนึ่งนั้นจะต้องรู้วิชาตรงนี้ด้วยไอ้เจ้านารูโตะเนี่ยก็ไม่น่าจะรู้วิชานะครับในการทำอะไรแบบนี้โดยส่วนตัวจึงคิดว่าตัดวิธีนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าการที่จะทำวิธีนี้จะต้อง1แล้วรู้วิชา2เลยนะครับถามว่าหากโหมดบาริออนโหมดนั้นหักครึ่งหนึ่งโอเคแหละพลังมันเยอะอย่างที่ผมพูดไปนะครับแต่มันจะพอหรือเปล่าในการจะปะทะนะครับกับอิชิกิส่วนประเด็นนอกเรื่องที่ผมบอกไปแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขานั้นนะครับทำให้ซาสึเกะเสียดวงตาทำให้นารูโตะนั้นนะครับเสียคุรามะไปมันเป็นเพียงแค่การลดบทบาทนะครับหรือว่าลดทอนพลังนะครับของ2คนนี้ลงไม่อย่างนั้นนะครับการจะทำการ์ตูนต่อก็คงจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันเพราะว่าพลังของ2คนนี้เนี่ยมันสเกลหลุดโลกไปใช่ไหมโดยเหมือนว่านะครับจะเป็นการผลักดันตัวละครรุ่นลูกนะครับอย่างพวกโบรูโตะเนี่ยเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับคืออยากให้พวกนี้เนี่ยมีบทบาทที่เด่นๆเลยต้องมาตัดทอนนะครับการมีพลังนะครับของ2คนนี้มันทำให้ฐานแฟนคลับฝั่งนารูโตะหรือซาสึเกะเนี่ยก็ยิ่งไม่พอใจเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมจึงทำให้นะครับมันจะพาให้คนนั้นไปเกลียดตัวละครอย่างโบรูโตะเพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งแน่นอนนะครับในเรื่องเนี่ยผ่านจากเหตุการณ์ตรงนั้นมา 4-5 เดือนก็เริ่มมีผลกระทบตรงนี้แล้วเพราะว่าตัวละครนะครับหรือว่าสิ่งที่พวกเขาคุ้นเคยนั้นนะครับไม่อยู่แล้วไงอย่างคุรามะมันเหมือนเป็น signature ของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็ต้องเข้าใจด้วยส่วนหลายคนก็คงจะถามว่าแล้วคุรามะนั้นจะสามารถกลับมาได้หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วมันก็สามารถกลับมาได้นะเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับสัตว์หางพวกนี้นะครับก็จะกำเนิดมาใหม่อยู่ดีนะครับอยู่ที่ว่าจะกำเนิดที่ไหนและเป็นยังไงกันต่อนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องไปรอลุ้นเอาหรือจริงๆแล้วนะครับหากคุรามะนั้นเลือกที่จะไม่โกหกนารูโตะนะครับนารูโตะเป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่ยอมทิ้งเพื่อนก็เหมือนกับเหตุการณ์ซาสึเกะนั่นแหละครับซาสึเกะนั้นนะครับเคยถูกหมายหัวนะครับจากโลกนินจาเลยว่าไอ้นี่เนี่ยเป็นบุคคลอันตรายนะครับจะต้องจัดการนารูโตะก็ไม่ทิ้งเพื่อนเลยนะครับพยายามนะครับที่จะช่วยในตัวของซาสึเกะตลอดเลย ซึ่งก็เหมือนกันนะครับคุรามะอยู่ในสถานะเดียวกันแน่นอนนะครับคุรามะนั้นคือเพื่อนรักเพื่อนตายของนารูโตะไปแล้วนารูโตะนั้นนะครับเขาต้องหาวิถีทางที่มันดีกว่านี้นะครับในการที่ต้องเสียคุรามะไปมันจึงทำให้การตายของคุรามะนั้นก็เลยไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับเพราะหากปรึกษากับนารูโตะดีๆแล้วนะครับเชื่อได้เลยแหละครับว่าไอ้เจ้าโตเนี่ยมันมีนะครับหนทางหรือวิธีแก้แน่นอนเลยนะครับที่ดีกับการที่ต้องเสียในตัวของคุรามะไปและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าการตายไปของคุรามะนั้นจำเป็นหรือเปล่านะครับมันมีวิธีแก้อย่างอื่นหรือไม่ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันนะครับก็จริงๆที่พูดเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยพอผมรู้สึกว่าการตายไปของคุรามะเนี่ย 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนื้อเรื่องของมังงะความน่าสนใจเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับก็เลยลองมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าต้องมีคนที่เห็นด้วยเหมือนกันนะกับการตายของคุรามะบางคนคิดว่ามันก็เป็นการปูทางใหม่ๆลดบทตัวละครไปเพื่อให้เหล่ารุ่นใหม่ขึ้นมามันก็มีคนคิดแบบนี้ได้นะครับไม่ผิดเลยหากใครคิดแบบนั้นหรือบางคนนะครับที่คิดอีกมุมหนึ่งว่าการตายของคุรามะนั้นไม่เห็นจำเป็นเลยนารูโตะเนี่ยควรจะมีวิธีหรือมีอะไรนะครับที่ดีกว่านี้นะครับในการต่อกรกับอิชิกินะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ดูนะครับอยากจะรู้ความเห็นทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาแบบว่าความคิดเห็นตรงนี้เนี่ยไปทำถามตอบนะครับในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับก็เลยโอเคตั้งเป็นคำถามแล้วก็เป็นเชิงคลิปนะครับให้ทุกคนได้พูดคุยกันในคลิปนี้และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถนะครับติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ